วัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มใน Facebook กันนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmkt h หรือกดผ่านลิงก์จากดานลางกันได้เลยนะคะ ในตัวลิงก์ของ KMKTH MM ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปัมไลฟ์ปัมผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซสโซเชียลมีเดียเลยนะคะเลิกไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKTH MM แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกฝันใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ เราจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะไนในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG Tik t o k t w i t t e r Telegram กรมนะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนพท่านใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเขาใช้งานกันสมัครกดสมัครเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรัสผ่านยืนย่าทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริง <โ frustrating S 1> ด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติก๊กสมัครกับเขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง,ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆท่านใดน,นะคะที่เคยล,ล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอุู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube i g Tik t o ล t w i t t e r t e l e gram นะคะสามารถเลือกสารใช้บริการไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคน และอื่นๆอ,อ,อีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น f a c e b o o k นะคะกดกันไปได้เลยค่ะหมวดบ,บริการตรงนี้นะคะเลือกเป็นเพิ่มยอดตน้นทีนะคะเลือกเป็นเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากมากเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเราเลือกเป็นสา0เจ็ดนย์ตรงนี้แล้วกันนะคะในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไม,มว่าจะเป็นการรับประกันความเร็วแล้วตัวคุณภาพอื่นๆก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกัาได้เลยนะคะจากโป้ที่กำลัจะใช้บริการ วันนี้ต้องเปิดกลุ่มเป็นสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะงง้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะยอดเดิมอยู่ที่สี่รอยเก้าสิบสองนะคะนำลิงก์มาวางได้เลยค่ะบริมาณขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่กันไปหนึ่งรอยนะคะในราคาเก้าบาทเองค่ะกดส่งกันไปได้เลยนะคะระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะคือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน,น้้านนนีกัเลยะะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดรายไม่ขึ้นสามารถนําเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด24ชั่วโมงกันเลยค่ะแต่ละออเดอร์นะคะจะมีรายละเอียดบอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อนะคะค่าใช้จ,จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะสถานะตอนนี้อรอระบบําเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q r วอารโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะรอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะในส่วนของการเอนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของเว็บ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูวันนี้ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่างเป่าเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกตตัวสร้างสองอันเป่าของทูมัน w ิวเลตนะคะตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซาตวนิก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นตกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวชื่อเหลือกันนะคะตัวเชื่เหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความชื่อเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนักเร์เม,มาวางกระถุงได้เลยค่ะก็้ปัญหาเรื่องใดก็กดกัไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หน้าน,นี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเรืองรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะสามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดสมาชิกเข้ากลุ่มก็ขึ้นกันมาแล้วเพื่อ,อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์เคมีมีทีเก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างก้ามาได้เลยนะคะเว็บไซต์เคมีมีทีเเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะค่ะ